กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับผมคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองห้าหกแปด นะครับแล้วก็สำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ห้าคู่เองนะฮะซึ่งที่ผมหยิบมาฝากเราก็จะไปกันในห้ารายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของบุนเดสลีกาเยอรมันกาโชสนาอิตาลีลาลีกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสและก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นหน้าของยูเนียนเบอร์ลินนะครับเปิดบ้านกับไลซิกคู่ที่สองเลเช่เปิดบ้านกับปิซ่าและคู่ที่สามโซเซดาดนะครับผมเปิดบ้านกับคิโรนาคู่ที่สี่องเช่เปิดบ้านกับน้องและคู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะครับผมเวสต์บอมบิดนะครับเปิดบ้านกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะฮะซึ่งจะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับผมสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะฮะก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือว่าเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาในลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะซึ่งจะเป็นหน้ายูเนียนเบอร์ลินนะครับเปิดบ้านกับแอร์เบเลซิกในเวลาตีสองครึ่งโดยให้ในแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งไรซิกนะครับผมตอนที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ประปาตะกลมแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบสองนะครับแข่งไปสิบสามครั้งชนะไปสี่เสมอสามแพ้ไปอีกหกครั้งยิงไปสิบหกเสียไปยี่สิบสองเก็บมาได้อีกสิบห้าแต้มเลยนะครับแล้วส่วนทางฝั่งไรซิกนะฮะตอนนี้ก็ยังครองจ่าฝูงนะครับแข่งไปสิบสามครั้งชนะไปเก้าเสมอสองแพ้สองยิงไปยี่สิบแปดเสียไปสิบสามเก็บมาได้อีกยี่สิบเก้าแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะครับก็เจอถึงสิบสามครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งไรซิกที่สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็ยูเนียนเบอร์ลินชนะไปอีกห้าครั้งเลยนะครับยันเสมอไปอีกสองซึ่งนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินตอนนี้นะครับก็ชนะไปถึงสามครั้งเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินมาได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้ง นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับวอลฟส์บวกมานะครับที่ สามหนึ่ง และส่วนฝั่งไรซิกนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านตบแฟรงก์เฟิร์ตไปนะครับที่หกประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินต่อดีนะฮะซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแถมพวกเขายันเสมอถึงสองครั้งแพ้ไปอีกสองครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับทางด้านของ เฟรสบวร์กที่ ศูนย์ศูนย์ เสมอบาเยิร์นไปอีก สองสอง นัดต่อมาแพ้ให้ไดโฮที่ สองหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกับทางด้านของบาเยิร์นอีกครั้งในบอลถ้วยนะฮะแต่ว่านัดนี้แพ้ไปนะครับผมที่ สามสอง ซึ่งทางฝั่งไรซิกผลงานออกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะเอาสบวร์กไปที่ หกศูนย์ ชนะเอเนจีคอสบูไปได้อีก สี่หนึ่งนะครับผมนัดต่อมาแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ที่ สามหนึ่ง เสมอกับกลักบักที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินตอนนี้ก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกเพียงแค่รายเดียวเองนะครับ โดยจะมาหน้าโรเบิร์ตสคอฟแถมวันนี้ก็จะได้ตัวหน้ารานี่เคดิล่านะครับที่พ้นจากโทษแบนสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นหน้าชองวูยองอิลยัสอันซาเดลิโคนะครับผมแล้วก็อันดัสชาเฟอร์ส่วนทางฝั่งไรซิสนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องตัวนักเตะเจ็บเพียบเลยนะครับถ้านับรวมๆตอนนี้ก็จะมีกันถึงหกรายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าริดเดิลบากูเอลชาไดบิชชาบูเบนจามินเฮนริกอัฟซานเวดาโกอันโตนิโอนูซ่านะครับผมโลมูโลแล้วก็ทิโมแวนเนอร์นะฮะส่วนทางด้านของเควินคัมเพิลนะฮะก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของยานิโอมองเด้คอนราดฮาร์เดอร์นะครับผมโยฮันบากาโยโก้นะครับผมแล้วก็คริสตอฟบอมกาสเนอร์ สำหรับคู่นี้นะผมเชื่อว่าทางฝั่งไรซิกน่าจะไม่แพ้กลับออกไปแน่นอนนะครับและบวกกับฟอร์มของพวกเขาในตอนนี้นะฮะที่สี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับและแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งตบแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ที่หกประตูต่อศูนย์และส่วนฝั่งยูเนียนเบอร์ลินนะก็เหมือนว่าจะฟอร์มตกแบบต่อเนื่องเลยนะครับโดยได้ผลงานสามารถล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้เหมาแพ้ไปสามครั้งรวดเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าไรซิกนะฮะไปที่ปปตากบนะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับสำหรับคู่นี้เราก็จะไปศึกของกาโชเซราอิตาลีนะครับโดยจะเป็นหน้าเรชเช่เปิดบ้านจับปีซ่าในเวลาตีสองสี่ห้าที แฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางฝั่งเรชเช่นะฮะต่อที่ปปาตะกมส่วนราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตรแล้วก็แพงสูงต่ำที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสองเมตรนะครับ โดยตอนนี้นะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเลชเช่อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปสามเสมอสี่แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงไปสิบเสียไปอีกเก้าเก็บไปได้อีกสิบสามแต้มส่วนทางฝั่งปิซ่าก็อยู่ไม่ไกลนะครับในอันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปหนึ่งยันเสมอเจ็ดแพ้หกยิงไปสิบเสียไปสิบเก้าเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เก็บไปได้อีกเพียงแค่สิบแต้ม ส่วน Head to Head แปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะฮะก็เจอเพียงแค่สี่ครั้งโดยจะเป็นการแบ่งการชนะไปเลยสองครั้งและซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเรชเช่ที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ สองศูนย์ โดยจะเป็นการเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลเช่ตอนนี้นะครับผมก็ชนะไปถึงสามครั้งเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเคียร์เมเนเซ่มาที่ สองศูนย์ ส่วนฝั่งของปิซ่านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแถมยันเสมอไปอีกหกแพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ปรามาไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเลเช่นะซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับซัสซอโลที่ ศูนย์ศูนย์ แพ้นาโปลีไปอีก หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็ยันเสมอกับเวโรนาที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามารถชนะโตริโนไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งทางฝั่งของปีซ่าผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขายันเสมอสามครั้งรวดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับ เอ ซี มิลานเสมอโตริโนแล้วก็เสมอซัสซอโรไปอย่างละสองต่อสอง แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านเลเช่ก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่สามรายโดยจะเป็นหน้ากาบีชองฟิลิปมาร์ควินสกี้แล้วก็บอลตาซาปีแอเร่นะครับผมส่วนตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของซานติอาโกปีเอโรติเมดอนเปริชาเลกาโดชอตติลนะครับผมแล้วก็นิโคลัสตูลิสส่วนฝั่งปิซ่านะครับผมนัดนี้ก็จะไม่มีชื่อหน้าเอมบาร่าเอนโซรานะครับผมเนื่องจากติดโทษแบนเข้ามานะครับส่วนตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่สามรายเหมือนกันเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นด้านดานิเอลเดนูสวอนโกดาโดแล้วก็คาวินสติงนะครับผมสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้ามาเตโอตาโมนีเฮนริกเมสเตอร์ซามูเอเล่อังโกลีแล้วก็มาริอุสมารินนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของคุณนะฮะซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านเลเช่ฟอร์มในบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าแอบได้เป็นคนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ซึ่งพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งและแถมวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านกับปิซ่านะครับผมที่ฟอร์มตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับแต่ว่าภาพของพวกเขานะครับผมค่อนข้างที่จะหนักที่เสมอเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งสิบนัดล่าสุดที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะฮะก็สามารถยันเสมอถึงหกครั้งชนะไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งนะฮะและแถมฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถยันเสมอสามครั้งรวดนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอกับ เอ ซี มิลานมาได้ที่ สองสอง แต่ผมก็มองว่านัดนี้นะฮะทางฝั่งปีซ่านะครับผมพวกเขาน่าจะไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมรองไปหน้าของปิซ่านะฮะไปที่ครึ่งเมตร เรามาต่อกันคู่ที่สามนะครับสำหรับคู่นี้เราก็จะไปกันในศึกของลาลิก้าสเปนนะฮะซึ่งจะไปหน้าเรอัลโซเซดาดนะครับผมเปิดบ้านกับคิโลนาในเวลาตีสามตรงอันนี้แคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งโซเซดาดนะครับต่อที่จุดเจ็ดห้าส่วนราคาสองไหลลงมาหนึ่งกิ๊กหรือที่ครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านโซเซดาดตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบสี่แข่งไปสิบห้าครั้งนะครับผมชนะไปสี่เสมอสี่แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงไปสิบเก้าเสียไปอีกยี่สิบสองเก็บมาได้อีกสิบหกแต้มส่วนทางฝั่งของคิโรนานะครับตอนนี้รั้งท้ายลำดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งชนะไปสองเสมอหกแพ้เจ็ด ยิงไปสิบสามเสียไปยี่สิบเก้าเก็บมาได้อีกสิบสองแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอถึงเก้าครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งโซเซดาดที่สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกห้าครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งโซเซดาดที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่สามประตูต่อสอง และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโซเซดาดนะครับผมตอนนี้ก็ชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับอาราเบสมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ซึ่งทางฝั่งของคิโลนานะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเสมอไปอีกสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินไปได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับเอลเช่มานัดที่ สามศูนย์ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านโซเซดาดนะครับผมซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงสามครั้งแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นการชนะโอซาซูน่าที่ สองศูนย์ ชนะเซบีย่าที่ สองหนึ่ง ชนะบิลบาโอที่ สามสอง แล้วก็แพ้กับเบลิวที่ สามสอง นะครับซึ่งในฝั่งคิโลน่านะครับผลงานในบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแถมพวกเขายังเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งและก็แพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นการแพ้เกเรเฟ่ที่ สองหนึ่ง เสมอเบติสไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาแพ้โอเรนเซ่ที่ สองหนึ่ง และก็แพ้กับเอลเช่ที่ สามศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านโซเซดาดตอนนี้นะครับก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกไปกันถึงห้ารายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าอินิโกรูเปเลสยันเกลเอเรล่าออรี่ออสคาสันคอนคาริคาบูรูนะครับผมแล้วก็มิเกลโอยาคาเบานะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้ากอนชาโรบูเอเดสอันเดบาลาเนเซียคาร์ลอสโซเล่แล้วก็คอนคอรอสซาเตกีนะครับแล้วส่วนฝั่งคิโลนานะฮะตอนนี้ก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกไปกันถึงหกรายเลยนะครับก็จะเป็นหน้าควรคาร์ลอสวาลาดิลาฟคาปิซิฟดอนนี่ฟันเนอร์เบกปอตูอาเบลหลุยนะครับผมแล้วก็คริสเตียนสตูอานี่นะครับ และตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นหน้าอักเซลวิเซล อัสเซดีอูนาฮีจอห์นโซริสนะครับผมแล้วก็วลาดิลาฟวานัส ตอนทางฝั่งของเจ้าบ้านโซเซดาดนะครับผมฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแผ่วลงไปอยู่เหมือนกันนะครับหรือสามนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับและซึ่งวันนี้พวกเขาได้กลับมาในในบ้านแถมผลการในบ้านของพวกเขาก็ยังถือว่าดูดีกว่าทางฝั่งของคิโรนาพอสมควรนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดที่ได้ในบ้านก็ชนะไปถึงสามครั้งแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งทางฝั่งของคิโรนาเองนะครับผมก็ยังหาชัยชนะไม่เจอถึงสี่นัดติดเลยนะครับส่วนผลงานนอกบ้านก็ต้องบอกตามตรงนะว่าค่อนข้างจะเละเทะไปอย่างมากเลยนะครับโดยสิบนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านยันเสมอถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของโซเซดานะครับไปที่ครึ่งเมตร เรามาต่อคู่ที่สี่เลยนะฮะสำหรับคู่นี้เราก็จะไปกันในศึกของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะไปหน้าอองเช่เปิดบ้านกับน้องในเวลาตีสองสี่ห้าทีและในแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งอองเช่นะครับผมตอนที่ปปาตะกลมส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองไปยี่สิบห้านะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมตั้งฝั่งเจ้าบ้านอองเช่อยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ไปอีกหกครั้งยิงไปสิบสามเสียไปสิบเจ็ดเก็บมาได้สิบเก้าแต้มแล้วส่วนทางฝั่งของน้องนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งชนะไปสองยันเสมอห้าแพ้ไปอีกแปดครั้งยิงไปสิบสามเสียไปยี่สิบสี่เก็บได้อีกสิบเอ็ดแต้มเลยนะครับ Head to Head แปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะฮะก็เจอถึงสิบเจ็ดครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งน้องที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกหกแล้วก็อองเช่ชนะไปอีกห้าครั้งนะครับและนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของอองเช่ที่เปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอองเช่ตอนนี้นะครับผมก็ชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงเจ็ดครั้งจบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะนิสมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งของน้องนะฮะฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้แอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ร้องไปนะครับที่ สองหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอองเช่นะฮะซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นการเปิดบ้านยันเสมอกับโมนาโกที่ หนึ่งหนึ่ง ชนะรอยองที่ สองศูนย์ ชนะโอแซที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับร้องไปอีก สองหนึ่ง นะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างน้องนะครับผลงานทางบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอแบลดที่ ศูนย์ศูนย์ ชนะปารีส เอฟ ซี ที่ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ยันเสมอกับเรืออาร์ปีอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านเคยการที่บุกไปแพ้กับรียงมานะครับที่ สามศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านอองเช่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นด้านของอาร์มีนซีไบซิริกี้เชอริฟหลุยมูตองแล้วก็ยาซีนเบลคาดิมนะครับซึ่งทางฝั่งของน้องนะฮะตอนนี้ก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่สองรายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าของฟรานซิสโกเกอร์แลง แล้วก็หลุยเลอลูดนะฮะส่วนตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้าของมาสตินอัพลินยูเซฟเอลอาราบีนะครับผมแล้วก็เมเคลราโดนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ต้องยกให้ทางด้านของอองเช่ถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับแถมผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ชนะไปถึงสามครั้งเลยนะฮะแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งและซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะนีสมานะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่ายกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับแล้วส่วนทางฝั่งของน้องเองนะครับพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอถึงหกนัดติดเลยนะครับและบวกกับว่าฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมที่แปดนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกสามแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเลยนะครับ ถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนนะครับผมยังไงทางฝั่งของเจ้าบ้านอองเช่ก็ดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของเจ้าบ้านอองเช่นะครับผมไปที่ปปตะกบนะครับ ต่อมาในคู่สุดท้ายในคู่ที่ห้าของเรานะครับผมสำหรับคู่นี้เราก็จะไปกันในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งจะเป็นหน้าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้า สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ถือว่าอยู่กันไม่ไกลเลยนะครับซึ่งทางฝั่งชาวบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบหก แข่งมายี่สิบครั้งชนะไปเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปอีกเก้าครั้งยิงไปยี่สิบสามเสียไปยี่สิบแปดเก็บไปได้ยี่สิบห้าแต้มแล้วก็ทางฝั่งเชฟยูนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปยี่สิบครั้งชนะไปเจ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงไปยี่สิบห้าเสียไปยี่สิบเก้าเก็บไปได้ยี่สิบสามแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอถึงสิบเอ็ดครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งเชฟยูที่สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองแล้วก็เวสต์บรอมวิชสามารถชนะไปอีกสี่ครั้งนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชที่สามารถบุกไปยันเสมอได้นะครับที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชตอนนี้นะครับผมก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับ โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสองครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดนะครับผมคือการที่บุกไปแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันมานะครับที่ สามสอง ซึ่งทางฝั่งเชฟยูนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ดูดีกว่าเลยนะครับชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองและก็แพ้ไปอีกสามครั้ง โดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกแปดครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับนอริชซิตี้ไปนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับผมซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขายังไม่แพ้กันเลยนะครับ แถมชนะไปถึงสองครั้ง และก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ สองสอง ชนะออกฟอร์ดไปได้อีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็ยันเสมอกับเบอร์มิงแฮมที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะสวอนซีซิตี้ที่ สามสอง แล้วก็ต้องฝั่งเชฟยูนะผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ ชนะไปถึงสองครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ โดยจะมีแพ้โคเวนทรีซิตี้ที่ สามหนึ่ง ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ สามศูนย์ แล้วก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ สามสอง สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับ ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็เหมือนว่าวันนี้จะมีเชฟฟิลด์ก่อนเกมเป็นหนึ่งรายนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าอเล็กโมวัส ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้าไมกี้จอห์นตัน อิซักไพรส์ คารันเกรสนะครับผม แล้วก็ออเน่เฮเกโบ แล้วก็ทางฝั่งเชฟยูก็เหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบบเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะเป็นหน้าแพทริกเบมฟรอสก็ไชลินแคมเบล สำหรับภาพพลฝั่งของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะก็ถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าตัดภาพไปที่ผลงานในบ้านของพวกเขาน่าถือว่าโคตรตึงเลยนะครับผม ซึ่งเก้านัดล่าสุดที่ได้ในบ้านแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้ง ชนะไปสามยันเสมอไปอีกห้าครั้งเลยนะครับผม ส่วนทางฝั่งเชฟยูตอนนี้นะครับผมฟอร์มของเขาถือว่าค่อนข้างได้ชัดดูดีต่อเนื่องเลยนะครับโดยที่ผลงานหกนัดล่าสุดของฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครเลยนะฮะ แถมชนะไปถึงสี่ครั้ง ยันเสมอไปอีกสองครั้งนะครับผมและบวกกับว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับที่สองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสองครั้งรวดเลยนะครับผมถ้าวัดกันตามปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ใจผมหนักไปหน้าของเชฟยูมากกว่าเลยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมวางไว้หน้าของเชฟยูนะครับไปที่เสมอ และเป็นไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้ หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นมานะผมขอกราบอภัยล่วงหน้าเลยนะครับ ส่วนห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ ซึ่งคู่แรกผมต่อไรซิที่ปอปาคู่ที่สองรอปิซ่าที่ครึ่งเมตร และคู่ที่สามต่อสเตลาไปที่ครึ่งเมตรนะครับ ส่วนคู่ที่สี่ต่ออองเช่ได้ปอปา และคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายผมวางเชฟอยู่ที่เสมอนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับ ที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับ ช่วยผมกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ อย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ